ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะ จากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ วันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของกันนะมุนทะเปรต ซึ่งนอกใจสามี แล้วก็สบถสาบานนะ เมื่อตัวเองตายแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตแล้วก็ได้รับวิบากกรรม ตามคำมุสาวาทที่ตัวเองไปสบถสาบานเอาไว้โยมแต่เกิดเป็นเปรตได้รับทุกขเวทนา เรียกว่า ตอนกลางวันก็เป็นเวมานิกเปรตได้รับ สุขด้วยทิพยสมบัติเพราะกรรมดีนะ แต่พอตอนกลางคืนเนี่ยตัวเองไปนอกใจสามีตอนกลางคืน และด้วยการสบถของตัวเองก็ต้องมา เดินลงมาที่สระ ให้สุนัข ที่ตัวเองเคยสบถเอาไว้ให้ว่าให้มันมากัดกินเนี่ยมันก็มากัดกินตัวเองโยมก็ได้ติดตามรับฟังไปแล้วนะทีนี้ก็ โยมฟังมาถึงตรงที่พวก นางหญิง500ที่เป็นบริวารรับใช้น่ะ เกิด เรียกว่า เปล่าเปลี่ยวว้าเหวโยม ไม่มีผู้ชายอยู่แม้แต่คนเดียวนะ มีแต่ผู้หญิง ก็เกิดว้าเหว นะเกิดอารมณ์เปลี่ยวว่างั้นเถอะโยมนะ คิดจะหาทางให้ผู้ชาย ขึ้นมาณที่ตรงนี้นะก็เลยได้โยนมะม่วงลงไปที่แม่น้ำโยม มะม่วงทิพย์ ก็ลอยมาถึงเมืองพาราณสีโยมพระราชาก็ได้เสวย ติดอกติดใจในรสมะม่วง ก็ให้นายพรานเนี่ย ได้ตามขึ้นมาที่ต้นน้ำไปหาต้นมะม่วง นายพรานก็มาเจอดาบสอยู่3ตนนะท่านก็บอก วิธีการเข้าไป ที่ต้นมะม่วงต้นนั้นนะ พอเข้าไปแล้วก็ไปเห็นบริเวณ ต้นมะม่วงบริเวณสระที่พวกนางเปรตอยู่เนี่ย รื่นรมงดงามยิ่งนัก เต็มไปด้วยรัศมีของ แก้วแหวนต่างๆโยม หมู่นกนานาชนิดก็ ส่งเสียงร่ำร้องด้วยความไพเราะเพราะพริ้ง ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้นะแต่นี้ข้อความจะเป็นอย่างไรเนี่ย ญาติโยมฟังต่อเลยนะ ลำดับนั้นพวกหญิงอมนุษย์เหล่านั้น เห็นพรานไพรนั้นเดินมาแต่ไกล จึงวิ่งเข้าไปด้วยหมายใจว่าคนนี้เป็นที่พึ่งของเราคนนี้เป็นที่พึ่งของเราโอ้โหโยม หิวโหยมากนะ เรียกว่าอดอยากมานานนะโยมเนาะ ก็พรานไพรนั้นพอเห็นหญิงเหล่านั้นเข้าจึงตกใจ กลัวร้องหนีไป เพราะตนไม่ได้ทำบุญกรรมอันเหมาะสมที่จะเสวยทิพยสมบัติในที่นั้นร่วมกับหญิงเหล่านั้นได้ จึงไปถึงกรุงพาราณสี โดยลำดับ โอ้โยมเนาะบุญไม่ถึงที่จะได้ร่วม อภิรมย์กับหญิงเหล่านี้นะ ที่จริงหญิงเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นเวมานิกเปรตนะโยมเป็นกึ่งเปรตกึ่งเทพนะกึ่งเปรตกึ่งเทพบางเวลาก็ได้รับความสุขเหมือนเทพ บางเวลาก็ได้รับความทุกข์เหมือนกับเปรต ทีนี้บุรุษคนนี้แกไม่มีบุญโยมไม่ได้เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ร่วมกับหญิงเปรตเหล่านี้ ก็หนีไปถึงกรุงพาราณสี แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระราชา พระราชาทรงสดับเรื่องนั้นจึงเกิดความหวังเพื่อจะเห็นหญิงเหล่านั้นและเพื่อจะบริโภคผลมะม่วงทั้งหลาย จึงให้พวกอำมาตย์สำเร็จราชการแทนพระองค์ทรงผูกสอดกำธนูเหน็บพระขรรค์ โดยอ้างว่าจะไปล่าเนื้อ มีมนุษย์ 2-3 คนเป็นบริวารเสด็จไปตามทางที่พรานไพรนั้นนั่นแหละชี้แนะให้ จึงพักพวกมนุษย์ไว้ในที่ระยะ 2-3 โยชน์ จึงพาเฉพาะพรานไพรไปโดยลำดับ ให้พรานไพรแม้นั้นกลับจากที่นั้นพอพระอาทิตย์อุทัยก็เสด็จเข้าถึงสวนมะม่วง ลำดับนั้นพวกหญิงเหล่านั้น เห็นเทพบุตรนั้นเหมือนเกิดในภพใหม่ จึงต้อนรับ รู้ว่าเขาเป็นพระราชาจึงเกิดความรักและความนับถือมาก ให้อาบน้ำโดยเคารพ ให้ประดับตกแต่งด้วยดี ด้วยผ้าเครื่องอลังการดอกไม้ ของหอมและเครื่องลูบไล้ยกขึ้นสู่วิมาน ให้บริโภคโภชนะอันเป็นทิพย์มีรสเลิศต่างๆแล้วได้เข้าไปนั่งใกล้เขาตามสมควรแก่ความปรารถนา โอ้โยมผู้หญิง500นะกับผู้ชายคนเดียวโยม ครั้นล่วงไป150ปีพระราชาเสด็จลุกขึ้นในเพลาเที่ยงคืน ตอนเที่ยงคืนนะบรรทมตื่น ประทับนั่งทอดพระเนตรเห็นนางเปรตผู้ประพฤติล่วงเกินนั้น กำลังเดินไปยังฝั่งสระโบกขรณี มีความประสงค์จะทดลองดูจึงตามไปด้วยคิดว่า เพราะเหตุไรหนอหญิงนี้จึงไปในเวลานี้ ทำไมพวกผู้หญิงเหล่านี้จึงต้องเดินลงจากปราสาททิพย์ไปสู่สระในตอนเที่ยงคืนด้วย ลำดับนั้นพระราชาเห็นนางผู้ไปในที่นั้นกำลังถูกสุนัขกัด เมื่อไม่รู้ว่านี้อะไรกันหนอจึงทดลองดู 2-3 วันจึงคิดว่า สุนัขนี้ชรอยจะเป็นศัตรูแก่หญิงนี้ จึงพุ่งเหลาอันลับดีแล้วปรงเสียจากชีวิตโอ้โยม ไปฆ่าสุนัขตัวนั้นตายแล้วโยมและโบยหญิงนั้นแล้ว ให้ลงยังสระโบกขรณี เห็นรูปที่ตน ได้เห็นครั้งก่อนแล้ว จึงตรัสถามประวัติของนางนั้นด้วยคาถา12คาถาว่า อ๋อตอนอยู่บนบกเนี่ยร่างกายเป็นเหมือนกับเปรตถูกสุนัขกัดกินนะแต่พอไล่ลงไปในสระแล้วก็กลับเป็น รูปร่างผู้หญิงเหมือนเดิมโยมเป็นผู้หญิงเหมือนกับเทพธิดาเหมือนเดิมจึงได้ถามนะ ถามด้วยคาถาว่า สระโบกขรณีนี้มีน้ำใสสะอาด มีบันไดทองคำลาดด้วยทรายทองโดยรอบ ในสระนั้นมีกลิ่นหอมฟุ้งน่ารื่นรมใจดาษดื่นไปด้วยหมู่ไม้นานาชนิด มีกลิ่นต่างๆหอมตลบ ไปด้วยลม ลำเพย พัด ดารดาษด้วยบัวต่างๆเกลื่อนกล่นด้วยบัวขาว มีกลิ่นหอมเจริญใจอันลมลำเพยพัดฟุ้งกระจรเสียงระงมไปด้วยหงส์และนกกระเรียน นกจักพรากมาร่ำร้อง ไพเราะจับใจ เกลื่อนกลนไปด้วยฝูงนกต่างๆส่งเสียงร้องอื้ออึง มีหมู่รุกขชาติอันมีดอกไม้ และผลนานาพันธุ์ไม่มีเมืองใดในมนุษย์เหมือนเมืองของท่านนี้เลย ปราสาทเป็นอันมากของท่านล้วนแล้วด้วยทองคำและเงิน รุ่งเรืองงามสง่าไปทั่วทั้งสี่ทิศ โดยรอบ นางทาสี500คนคอยบำเรอท่าน ประดับกำไลทองคำ นุ่งห่มผ้าคลิปทอง บัลลังก์ของท่านมีมาก ซึ่งสำเร็จด้วยทองคำและเงิน ปูลาดด้วยหนังชมด และผ้าโกเชา อันบุคคลจัดแจงไว้แล้ว ท่านจะเข้านอนบนบัลลังก์ใด ก็สำเร็จความปรารถนาทุกอย่าง เมื่อถึงเที่ยงคืนท่านลุกจากบัลลังก์นั้นลงไปสู่สวนใกล้สระโบกขรณี ยืนอยู่ที่ฝั่งสระนั้นอันมีหญ้าเขียวอ่อนงดงาม ลำดับนั้นสุนัขหูด้วนก็ขึ้นมาจากสระนั้น กัดอวัยวะน้อยใหญ่ของท่าน เมื่อใดท่านถูกสุนัขกัดกินแล้วเหลือแต่กระดูก เมื่อนั้นท่านจึงลงสู่สระโบกขรณีร่างกายก็กลับเป็นเหมือนเดิม ภายหลังจากเวลาลงสระโบกขรณีท่านกลับมีอวัยวะน้อยใหญ่เต็มบริบูรณ์งดงาม ดูน่ารัก นุ่งห่มแล้วมาสู่สำนักของเราท่านได้ทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจ หรือเพราะวิบากแห่งกรรมอะไรสุนัขหูด้วน จึงกัดกินอวัยวะน้อยใหญ่ของท่าน โอ้โหโยมเนาะ โยม นางเปรตนั้นถูกพระราชาตรัสถามอย่างนี้เมื่อจะกล่าวประวัติ ของตนตั้งแต่ต้น แด่พระราชาจึงกล่าวคาถา5คาถาว่า มีคหบดีคนหนึ่งเป็นอุบาสกมีศรัทธาอยู่ในเมืองกิมิละ หม่อมฉันเป็นภรรยาของอุบาสกนั้นประพฤตินอกใจเขา เมื่อหม่อมฉันประพฤตินอกใจเขาอย่างนั้น สามีหม่อมฉันจึงคิดว่าการที่เธอประพฤตินอกใจฉันนั้นเป็นการไม่เหมาะสมควร เป็นการไม่เหมาะไม่สมควร และหม่อมฉันได้กล่าวมุสาวาทเนี่ยโยมผิดศีล2ข้อเลยนะโยมข้อ1ข้อกาเมนะ ผิดศีลข้อ2คือว่าผิดศีลข้อมุสาวาทนะ ดิฉันสบถ อย่างร้ายแรงว่าฉันไม่ได้ประพฤตินอกใจท่าน ด้วยกายหรือด้วยใจ ถ้าฉันประพฤตินอกใจท่าน ด้วยกายหรือด้วยใจไซขอให้สุนัขหูด้วนนี้ กัดกินอวัยวะน้อยใหญ่ของฉันเถิด วิบากแห่งกรรมอันลามกคือประพฤตินอกใจสามี และมุสาวาททั้งสองอันหม่อมฉันได้เสวยแล้วตลอด700 ปี เพราะกรรมอันชั่วนั้น สุนัขหูด้วนจึงกัดกินอวัยวะน้อยใหญ่ของหม่อมฉัน โอ้โยมประพฤตินอกใจเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะ ต้องมาเสวยวิบากกรรมอยู่ถึง700 ปีโยม ก็นางเปรตนั้นครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วเมื่อจะระบุอุปการะที่พระราชา ทำแก่ตนจึงกล่าวคาถาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ พระองค์มีอุปการะแก่หม่อมฉันมาก พระองค์เสด็จมาในที่นี้เพื่อประโยชน์แก่หม่อมฉัน หม่อมฉันพ้นดีแล้วจากสุนัขหูด้วนไม่มีความโศก ไม่มีความเศร้าโศกไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆขอเดชะ คือพระราชาไปฆ่าสุนัขตัวนั้นตายแล้วนะ ขอเดชะ หม่อมฉันขอถวายบังคมพระองค์ หม่อมฉันขอประนมอัญชลีวิงวอนว่าขอพระองค์จงเสวยกามสุขอันเป็นทิพย์ รื่นรมอยู่กับหม่อมฉันเถิด <laughs> ไม่อยากให้พระราชากลับเมืองนะ ลำดับนั้นพระราชาทรงมีพระทัย เบื่อหน่ายด้วยการอยู่ในที่นั้น <laughs> รู้ว่าเป็นนางเปรตนะไม่ใช่เมืองมนุษย์โยม มันไม่ค่อยมีความสุขเหมือนกับอยู่กับมนุษย์อยู่กับมเหสีอยู่กับนางสนมที่เป็นมนุษย์นะ จึงประกาศอัธยาศัยในการเสด็จไปคือไม่อยากจะอยู่นะ นางเปรตได้ฟังดังนั้นมีจิตปฏิพัทธ์ต่อพระราชาจึง อ้อนวอนพระราชาให้ประทับอยู่ในที่นั้นนั่นเอง จึงกล่าวพระคาถาจึงกล่าวคาถา ว่าตาหังเทวนมัสสามิขอเดชะหม่อมฉัน ขอถวายบังคมพระองค์ พระราชามีพระประสงค์จะเสด็จ ไปพระนครโดยส่วนเดียวเทียว เมื่อจะประกาศอัธยาศัยของพระองค์อีก จึงได้กล่าวคาถาสุดท้ายว่า กามสุขอันเป็นทิพย์เราได้เสวยแล้วและ รื่นรมแล้วกับท่าน ดูก่อนนางผู้ประกอบด้วยความงดงาม เราขออ้อนวอนต่อท่าน ขอท่านจงรีบนำฉันกลับไปเสียเถิด ถึงแม้ว่าจะงามขนาดไหนนะโยมแต่ก็ไม่ใช่มนุษย์นะ ก็ไม่สบายใจโยมมาอยู่กับ พวกเปรต หรือว่า เป็นกึ่งเทพกึ่งเปรตไม่ใช่มนุษย์นะไม่รู้ว่าเขาจะ ทำอันตรายเรา ตอนไหนก็ไม่รู้โยมพระราชาก็ไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ไม่อยากจะอยู่นะขอกลับอย่างเดียวโยม ลำดับนั้นนางเปรตนั้นครั้นสดับ พระดำรัสของพระราชาแล้ว เมื่อจะอดกลั้นความพลัดพรากจากกันไม่ได้ มีหัวใจว้าวุ่นเพราะอาดูรด้วยความเศร้าโศก มีร่างกายสั่นหวั่นไหว ถึงจะอ้อนวอนด้วยอุบายมีประการต่างๆเมื่อไม่อาจจะให้พระราชาประทับอยู่ในที่นั้นได้ จึงนำพระราชาพร้อมด้วยรัตนะอันควรแก่ข้ามากเป็นจำนวนมาก ไปยังพระนคร ให้เสด็จขึ้นสู่ปราสาทคร่ำครวญรำพันแล้ว จึงไปยังที่อยู่ของตนตามเดิม นางก็รักพระราชามากนำมาส่งถึง เมืองของพระราชานะแล้วก็ มอบทรัพย์สมบัติให้เป็นจำนวนมากโยมนี่ก็เพราะความรักนะ ฝ่ายพระราชา เห็นดังนั้นแล้วจึงเกิดความสลดพระทัย บำเพ็ญบุญกรรมมีทานเป็นต้นได้เป็นผู้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราเสด็จอุบัติขึ้นในโลกทรงประกาศพระธรรมจักรอันบวร ประทับอยู่ในกรุงสาวัตถีโดยลำดับ วันหนึ่ง ท่านพระมหาโมคคัลลานะเที่ยวจาริกไปยังบรรพต เห็นหญิงนั้นพร้อมด้วยบริวาร จึงถามถึงกรรมที่นางทำไว้อ๋อเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะ อาศัยพระมหาโมคคัลลานะนี้เองโยม นางจึง เล่าเรื่องทั้งหมดนั้นตั้งต้น แก่พระเถระ พระเถระแสดงธรรมแก่หญิงเหล่านั้น และพระเถระกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงกระทำเรื่องนั้นให้เป็นอัตถุปฏิเหตุแล้ว คือ ให้เป็นเรื่องที่สมควรแก่การแสดงธรรมะ ให้กับ พุทธบริษัทได้ฟังนะ จึงทรงแสดงธรรมแก่บริษัทผู้ถึงพร้อมแล้วมหาชนได้ความสลดใจ งดเว้นจากความชั่วบำเพ็ญบุญ กรรมมีทานเป็นต้น ได้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าชนี้แล อรรถกถากันนะมุนทะเปติวัตถุที่12ก็จบไว้ได้เพียงเท่านี้โยม เนาะ นี่แหละโยมเอ้ยวิบากกรรมโยมวิบากกรรม ความสุขเล็กน้อย ไม่คุ้มเลยกับความทุกข์ที่ได้มา โยมฟังแล้ว มีโอกาสบอกเพื่อนบอกลูกบอกหลาน ที่จะเป็น เตรียมตัวไปมีสามีนะ ให้รักเดียวใจเดียวเข้าไว้เถอะโยมนะเวลามันพลาดไปแล้วเนี่ยมันกลับคืนมายาก นะอย่าเห็นแก่ ความสุข เล็กๆน้อยๆ ที่เป็นวิปลาสของตัวเองนะที่จริงไม่ใช่ความสุขหรอก เป็นความทุกข์นะแต่เราไปหลงคิดว่าเป็นความสุข ท่านเรียกว่าเป็นสุขวิปลาสเห็นคลาดเคลื่อนว่าเป็นความสุข อันนี้ก็จบ ไว้แต่เพียงเท่านี้โยมสำหรับเรื่อง ของกันนะมุนทะเปติวัตถุว่าด้วยนอกใจสามี ไปเกิดเป็นเปรตนะ เวลายังมีเหลืออยู่นี้ญาติโยมจะฟังเรื่องอะไรนี่ เวลาเหลืออีกเล็กน้อยนะโยมเดี๋ยวโยมฟังเรื่องเกี่ยวกับเปรตอีกแหละโยม อยู่ใน ลักษณะสังยุตตนิกายนิทานวรรคเกี่ยวกับเรื่องพระมหาโมคคัลลานะ ท่านเห็นเปรตแล้วก็ พระลักษณะถามต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้านะ ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ได้ตอบโยม อันนี้โยมก็ฟัง พอแก่เวลาในวันนี้ก็แล้วกันโยม ว่าด้วยหญิงมีกลิ่นเหม็นโยม มังคุริ ถีสูตรนะ ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นหญิงมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดลอยอยู่ในเวหาส แรงบ้างกาบ้างนกตระกลุ่มบ้างต่างก็โผ ถราตามจิกถึงหญิงนั้น ได้ยินว่าหญิงนั้นส่งเสียงร้องครวญครางดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หญิงนี้ ได้เป็นหญิงแม่มด อยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เอง หญิงแม่มดนี่ไปทำอะไรเดี๋ยวโยมดูอรรถกถานะ ใน เรื่องหญิงมีกลิ่นเหม็นมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่ามังคุรี ได้แก่มีรูปแปลกไม่น่าดูน่ารังเกียจ ได้ยินว่าเธอเป็นหญิงแม่มด กระทำกรรม ของหญิงผู้เป็นทาสียักษ์ เที่ยวประกาศว่าเมื่อคนนี้คนนี้ทำพลีกรรมอย่างนี้อย่างนี้ พวกท่านทั้งหลายจักเจริญอย่างนี้ดังนี้แล้ว ลวง ถือเอาของหอมและดอกไม้เป็นต้นของมหาชน ให้มหาชนมีความเห็นชั่วเห็นผิดเพราะฉะนั้น เธอจึงมีส่วนเท่ากับกรรมนั้นเธอจึงมีกลิ่นเหม็น เหตุขโมยของหอมและดอกไม้เป็นต้น เธอเกิดมีรูปไม่น่าดูแปลก ประหลาด น่ารังเกียจ เหตุให้เขาถือความเห็นชั่วอ๋อ แกเป็นคล้ายๆเป็นทาสียักษ์โยมยักษ์อาจจะสิงสถิต อยู่นะ ที่ใดที่หนึ่งอาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่ภูเขาหรือว่าถ้ำอย่างนี้ นางก็ เป็นทาสีคือเป็นคนรับใช้ ที่จริงหลอกว่าเป็นคนใช้นะไปประกาศทั่วเมืองว่า ใครทำพีกรรมอย่างนี้อย่างนี้ก็จะได้อย่างนี้อย่างนี้ไปหลอกเขาโยมไปหลอกชาวบ้านชาวเมือง ชาวบ้านชาวเมืองก็เชื่อโยมเชื่อนางคนนี้ ก็พา คือว่าทำพลีกรรมมาอย่างมากมาย แล้วแกก็แอบมาลักเอาพลีกรรม ของเขาที่เขามาเซ่นมาไหว้นะ เนี่ยหลอกลวงมหาชนสอนคนให้มีความเห็นผิด ตายแล้วก็ไปตกนรก พ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรต เป็นหญิงที่มีกลิ่นเหม็นโยม นะอีกเรื่องหนึ่งโยม ว่าด้วยหญิงมีน้ำเหลืองไหลโอกิลินีสูตร ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นหญิงผู้มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มเต็มไปด้วยถ่านเพลิง ลอยอยู่ในเวหาส ได้ยินว่าหญิงนั้นส่งเสียงร้องครวญคราง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หญิงนี้ได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้ากาลิงคะ นางถูกความหึงครอบงำ ได้เอาเตาซึ่งเต็มด้วยถ่านเพลิง เทิด หญิงร่วมผัว เป็นอัครมเหสีด้วยโยม อิจฉา คล้ายๆอิจฉา มเหสีรองอะนะ ถือว่าตัวเองเป็นใหญ่เนี่ย ก็เอาเตาซึ่งเต็มด้วยถ่านเพลิงอะมาตั้งไว้บนหัวเขา มาตั้งไว้บนหัวของ มเหสีรองนะไฟมันก็ร้อนมันก็เผาโยมทำให้ร่างกาย ของหญิงคนนั้นกระสับกระส่าย อาจจะเป็นแผลไฟไหม้น้ำเหลืองไหลโยม ถ้าหากว่านางตายจากชาตินั้นแล้วไปตกนรกนะ วิบากกรรมเนี่ยเกิดมาแล้วก็ มาเป็นเปรต ที่มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มนะ นี่โยมวิบากกรรมของความอิจฉา ริษยานะ โอ้โห น่ากลัวมากโยม วันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะโยมเนาะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องของเปรตโยมวิบากกรรม ในการผิดศีลห้าในข้อใดข้อหนึ่งญาติโยมก็ฟังมาพอสมควรวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร